โอเคครับผมวันนี้ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยแล้วกันนะครับ วันนี้ก็อยู่ผมนะครับผม AonglyTV เช่นเคยนะครับผมโอ้โหเอาแล้วครับผมเรามาเจอกันอีกแล้ว วันนี้ก็มาขุดไอ้นี่นะครับผมนี่เลย มาขุดน้ำมันนะครับผมก็จะเป็นก้อนใหญ่ๆแล้วก็มาฆ่าไอ้เพนกวินนี้ด้วยแม่สังหารโหด อืมฆาตกรต่อเนื่องโหดเอาล่ะ จังหวะนี้ เรียบร้อยตีลังกาไปเลยนะครับผมน่าสงสารมากที่จริงก็ไม่อยากฆ่ามันหรอกแต่ว่า มันเร่งด่วนไงเราต้องการออร์แกนิกโพลิเมอร์ ถือว่าเป็นการประหยัดเวลาไปเลยกันนะน้องมาฆ่าแค่ครั้งเดียวแหละอืม ผมตอนนี้ผมก็น่าจะรวบรวมของพอแล้วมั้งโอ้โหได้เตาละห้าร้อยเหล็กนะครับผมเย้แล้วผมเอาละเรามาปรับกราฟิกกันหน่อยเออลืมปรับดี epic กันเลยทีเดียวเชียวไม่ได้เจอกัน โอ้โห กี่วันไม่ได้สองสามวันละมั้งนะครับผมเออดีมามามาเอาละ ผมจะ craft เป็นนี่มาต่อเลยนะครับผมนะ fabricator นะครับต่อจากโท smithy นี่เลยนะครับผมเดี๋ยวค่อย craft ไอ้ เครื่องปั่นไฟนะเออไม่ใช่ไอ้มันเป็นเครื่องอะไรนะเครื่องย่อยตลอดเออสุดโหดเลยแหละนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะวางไว้ตรงไหนดีนะ เพิ่มพื้นที่ดีไหมเราจะเพิ่มพื้นที่ยืดออกมาดีไหมเนี่ย เออเนี่ยกว้างขึ้นมาหน่อยโอเคมาเดี๋ยวจะวางกันเลย มา fabricator เราวางไว้ตรงไหนดีนะครับ เอาใกล้ๆกับเตาหน่อยแล้วกันนะครับผมนะ โอเคประมาณนี้ ปึ๊บ นี่เลยคราวนี้ก็ใส่เหล็กเข้าไปเลยนะครับผม อ่าเดี๋ยวผมขอ drop เหล็กทิ้งก่อนนะครับเป็นวิธีการขนย้ายโหด นี่ ไม่รู้ว่ายังจะพอหรือเปล่านะนะครับผม เหล็กแค่นี้เตาละห้าร้อย โอเคได้มาพันหกร้อยนะครับผมโอ้ยไม่หนักเลยเพราะว่าเราไอ้นี่อยู่ เรามี buff อยู่นะครับผมตอนนี้คือผมกดตรง buff มันก็เลยหายไปนะครับต้องออกเกมเข้าใหม่ถึงจะเห็นนะครับผม ปึ๊บ อ่า ได้เท่าไหร่ สามพันหนึ่งร้อย นะครับผม เอออีกร้อยเดียวเท่านั้นเองแล้วก็คริสตัลเรามีแล้วนี่ สองพัน น่ะ นี่ของเตรียมมาแล้วนะครับผมนี่เป็นไงเราขุดมาแล้วเว้ยนะครับ เออเนี่ย เหลืออะไรบ้าง ซีเมนต์นะฮะผมรู้สึกว่าเราต้องไปขโมยกับบีเวอร์แล้วครับผมไม่ต้องไปจับ ไอ้เจ้า ไอ้อะไรว่าหอยทากนะฮะโอ้โหโพลิเมอร์เรากำลังจะละลาย โพลิเมอร์ไอติม เออใส่ไป ได้มาหกร้อยกว่าโพลิเมอร์นะครับน่าจะพอนะฮะ จนกว่ามันจะละลายก็น่าจะพอแหละนะครับผมแถมใน smithy เราก็ยังมีอีกชุดหนึ่งนะฮะ อ่ะเดี๋ยวดูเหล็กหน่อย ขาดหล่นตรงไหนบ้าง ตรงไหนมีเหล็กอีกไหมเตานี้ โอ้โหไม่มีเลยงั้นก็รอไปอีกก่อนนะครับผมระหว่างนี้ผมจะไปคูขโมยนะฮะ รังบีเวอร์แล้วกัน อ่ะเต็มช่องเต็ม อ่ะส่วนน้ำมันเราก็มีแล้วนะครับผม นี่น้ำมันได้มาพันหกเลย จะต้องเผาน้ำมันไว้ด้วยแหละ อ่ะ ใส่น้ำมันเข้าไป โอเค นี่นะครับผม ขาดแค่เหล็กแล้วก็ซีเมนต์นิดหน่อยนะฮะ ส่วนวิธีการเผาน้ำมันผมจะเผาไว้เตาหนึ่งแล้วกัน เอาน้ำมันมาจากตรงนี้นะครับ อ่า สักสามร้อยก็พอแล้วนะครับผม อ่า นี่มันใช้แปดร้อยเองเนาะ ก็เผาไปเลย ใส่น้ำมันเข้าไปนะครับผม แล้วก็ใส่เป็นหนังเข้าไป มันก็จะเผาเป็นไอ้นี่แหละนะครับผม เป็นถังน้ำมันให้เรานะครับผม ส่วนเหล็กก็ไปเผาที่เตาอื่นรอได้เลย ก็ใช้เวลาประมาณ สามสิบ กว่าวิละมั้งนะครับผมนะ ใช่ไหมเนี่ย หรือ ยี่สิบห้า วิวะลืมไปแล้ว โอ้ นี่ ตรงนี้ก็ทำเป็นทางหน่อยแล้วกัน อืม จะได้ขึ้นแบบสะดวกสบายหน่อยนะครับ อ่ะ สาม สอง หนึ่ง นี่ไง เราก็จะได้น้ำมันมาห้านะครับผม แล้วก็ใช้ได้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าได้เลยนะครับผม นี่ เอามาเปิดลองดูได้เลย อุ้ยมันเต็ม แป๊บหนึ่ง ต้องกดออกก่อน นี่ไง ก็เปิดใช้ได้นะครับผม เออ ปิดไว้ก่อน ไป เดี๋ยวเราจะไปขโมยรังบีเวอร์กันคุณผู้ชม อืม ลุยกันเลยดีกว่า ตรงไหนจะมีบ้างวะเนี่ย อุ้ยแบตจะหมดอีก โอ้โห สุดยอดไป เอาล่ะน้อง ตอนนี้ก็มีวีเวอร์อยู่สองตัวที่กำลังเฝ้ารังอยู่ แล้วก็ต้องรีบเก็บกันแบบรวดเร็วนะครับผมนะ แล้วก็รีบขึ้นนกกันไปได้เลย แต่ว่ามันจ้องผมอยู่ตอนนี้ ฮึบ กด take off ไปเลยน้อง บินสิครับผม บินสิครับ โอ้ หนักนะครับผมนะผมหนัก หนักไม้ โอเค ทิ้งไม้ไปเลย ได้มาเท่าไหร่วะเนี่ย ได้มาสองร้อยนะครับ บวกกับที่บ้าน ที่บ้านเรามีเท่าไหร่วะ พอหรือยังวะเนี่ยนะ แต่มีเวอร์ตรงนี้มี แล้วก็มีลังหนึ่งพอดีเป๊ะ เอาละ ได้เวลาแล้วไอ้อ้วนเอ้ย ได้เวลาแล้วไอ้น้อง กดนี่ให้มันตามมาก่อน เราจะวิ่งก่อนนะครับผม แล้วค่อยขึ้นนก ฮึบ โอเค เอาแค่นี้ก็พอแล้วนะครับผม ทางที่ดีเราควรเอา เอาไปทั้งหมดเลยนะครับผมนะ เพราะว่ามันจะได้สร้างใหม่นะครับผม ถ้าเราเอาไปแค่นี้มันอาจจะไม่สร้างใหม่ให้เรานะครับผมนะ เออ คุณผู้ชม โอ้ย โอเค คราวนี้น่าจะพอแน่นอนแหละ เฮ้ย เมื่อกี้เราได้มาเท่าไหร่วะเนี่ยนะฮะ น่าจะได้น้อยเลยครับผมนั่นรังตัวนี้ เดี๋ยวกลับไปดูที่บ้านอีกทีนึงครับผม เพราะว่าที่บ้านผมก็ โอเคครับผมวันนี้ส <laughs> คุณสวัสดีทำไมอีกวะเนี่ย เออ โอเคผมตอนนี้มันก็ครบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ของผมนี่ไงขโมยรังบีเวอร์มาแบบยับเลยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาจะ craft กันเลยดีกว่า นี่เบาเสียงลงแป๊บหนึ่ง โอเคฮะ craft ไปเลย โอ้โห โพลิเมอร์หายหมดเลยนะครับผม โอ้ย อะไรวะเนี่ยนะครับ โอเค นี่มันมีเครื่องย่อยแล้ว เอาล่ะ แล้วสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนนะครับผมสำหรับการแบบว่าใช้เครื่องย่อยแบบว่าไม่ต้องใช้บั๊กย่อยนะครับคุณผู้ชมให้มันได้เหล็กเยอะๆเหมือนกันนะครับผมโอเคงั้นก็แต่ว่ามันวิธีนี้ก็อาจจะไม่ไวเท่ากับบั๊กย่อยนะครับผมแต่ก็สามารถทำได้ในมือถือทุกเครื่องเลยนะครับผมและสำหรับ วิธีนี้นะครับผมแจ๋วเลยไม่ล่านะครับผมมาสอนมาสอน วิธีนี้ก็ใช้ได้แค่ Brutal โหมดหมีเท่านั้นนะครับหรือว่า Easy โหมดหมี Medium โหมดหมีเท่านั้นนะครับผมนะต้องเป็นโหมดหมีเท่านั้นเราถึงจะทำได้นะครับผมเพราะว่า Hardcore ก็ไม่ได้นะเออนี่โหมดหมีเท่านั้นแหละนะครับผมถึงจะได้ มันจะได้เหล็กมาฟรีนะครับผมเราสามารถปั๊ม artifact ได้นะครับผมนะเออไปไป ไปกำลังจะถึงแล้วนะครับผมเอาละมาแล้วตอนนี้ก็มาถึงถ้ำเอ้ยไม่ใช่ เสาเขียวไปที่เรียบร้อยนะครับผมมาผมจะทำการฆ่าตัวตายเลยในทันทีนะครับผมทำการเก็บของที่สำคัญไว้นะครับผมนะกับนกตัวนี้นะครับคุณผู้ชมนี่อย่างนี้เลยนะครับผมว่าบูปินห้ามเอาไปไอ้น้องเอาขึ้นมาก่อนแป๊บนึงทำการฆ่าตัวตายเลยนะครับผมนะเพื่อทำการปั๊ม artifact นะครับผมนะแต่ว่าตอนนี้คือ ชิบหายแล้วนะครับผมผมมี artifact อยู่นั่นเองนะครับผม ถ้ำที่เราจะปั๊มในวันนี้ก็คือ ถ้ำเยตินะครับผมมันจะให้พวกของบูปินนะครับเราสามารถเอาไปย่อยนะครับผมเพื่อเพิ่มเหล็กใน บ้านเราได้เลยนะครับผมนี่ผมจะย่อยให้ดูเลย อ่าอันนี้ถ้ำเยติ เราจะได้นี่พวกนี้นะครับผมเป็นของบูปินพวกนี้ที่ใช้เหล็กครับทั้งนั้นนะครับผมคุณคิดดูนะครับผมนะเออนี่ บูปินนะครับผมนะพวกนี้นะครับผมนี่ไงมันจะใช้เหล็กประมาณ สองพัน เลยนะครับผมแล้วก็ เห็นไหม นี่ มันใช้เหล็กเยอะมากเลยในการคราฟนะเพราะฉะนั้นถ้าเราเอาไปย่อยในเครื่องย่อยเราก็จะได้เหล็กขึ้นมา ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมโอเคสุดยอดเลยแต่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราก็ได้มาฟรีไงก็สรุปคือเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเออแม่มาแล้ว นี่ เก็บมาเลยแล้วก็ฆ่าตัวตายนะครับผมแล้วก็ปั๊มอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมนะจนแบบว่าบูปินเต็มตัวเราเลยนะครับแล้วก็บูปินนั้นเนี่ยไปย่อยเอาเหล็กนะครับคุณผู้ชมมือส่วนวิธีนี้ก็จะใช้เวลานานหน่อยนะครับผมนะเผื่อจะได้เหล็กเยอะๆนะครับผมแต่ก็เป็นวิธีที่ง่ายกว่า หาเหล็กไปขุดเหล็กมาเผานะครับผมนะเออทำได้ทุกคนนะครับผมวิธีเนี้ย โอเค แล้วก็มาแลกไปอย่างนี้เลยนะครับผม อ่าเรามีสิทธิ์ได้ลูกซองปั๊มนะครับผมนี่ แม้ว่า damage แรงๆได้เลยนะแล้วก็มาสุ่มหาเอาได้นะครับ ตอนนี้เราก็มีบูปินค่อนข้างที่จะ นี่ไงมีสีบูปินแล้วนะครับผมมือโอเคเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนที่ผมปั๊มได้เยอะๆนะครับเดี๋ยวเราจะไปทำอะไรกันต่อเดี๋ยวคอยดูกันนะฮะ โอเคโอเคครับผมหลังจากที่เราฟาร์มกันมาแล้วนี่เลยก็ได้ของมาประมาณนี้นะครับผมแถมได้ยา re stat มาด้วยนะครับยานี้ก็ไว้แบบว่า re stat ตัวเราเองนะครับผมนะพอเรากินเข้าไปเราก็สามารถอัพเวลของเราตั้งแต่เวลหนึ่งขึ้นมาถึงเวลร้อยได้เลยนะครับผมเป็นการ re skill เท่านั้นเองนะครับผมโอเคตอนนี้ผมก็ได้มีบูปรินโอ้โหอย่างเยอะเลยนะครับผมทั้งบูปรินธนูเหล็กด้วยนะโอ้ยอย่างโหดอ่าส่วนปืนลูกซอง อุ้ยมีแต่เกลือทั้งนั้นเลยแม่นะผมโธ่ไม่ได้ลูกซอง damage สามร้อยขึ้นเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราเอากลับบ้านไปย่อยเอาเหล็กฟรีกันนะครับคุณผู้ชมนะสำหรับ Brutal โหมดหมีโหมดนี้นะครับ ถ้าใครทำไม่ได้ก็แสดงว่าคุณไม่ได้เล่นโหมดหมีนะครับผมมันจะเป็นรูปหมีนะครับผมนะตอนเลือก เข้ามาหน้าโหลดเกมอะตอนเริ่มเกมใหม่ๆอะนะครับผมนะตอนเราเลือกโหมดเล่นอะเออนะทุกคนไป อันนี้คือโหมดหมีนะครับ hardcore ไม่ได้ผมย้ำไว้ก่อนนะฮะเออ มาเพราะว่า hardcore ถ้าเราตายเราจะรีเลเวลเหลือหนึ่งนะครับคุณผู้ชมโอ้โหอะไรวะเนี่ย อะไรหมายถึงค่าห้องกูเนี่ยอะไรนะผมเคาะอะไรกันวะนะฮะโอ้โหก่อสร้างนะครับผมโอเคไม่เป็นไร ลุยกันต่อเลยดีกว่าเสียงดังหน่อยนะครับผมคุณผู้ชมขออภัยนะฮะ <laughs> เอาละถึงบ้านที่สวยงามของเราแล้วเว้ยน้องนี่มีหมาจอดอยู่ข้างหน้าบ้านด้วยนะเออมาเราจะเอาบูเป็นพวกนี้มันย่อยกันคุณผู้ชมตอนนี้น้ำมันในเตาเราเป็นไงบ้างอุ้ยเผาได้อย่างเยอะเลยนะครับผมหมดแล้วโอเคเรามาปิดเครื่องนี้ไว้กันก่อนเพื่อความไม่น่ารำคาญมากมายอะนะเราก็ใส่น้ำมันที่เราเผามานะครับผมโอเคแล้วก็กดเปิดนะครับผมนี่บนเครื่องย่อยหมดแล้วเป็นไงแล้ว ทีนี้นะครับผมให้เราเอาบูปินนะครับทั้งหมดของเราเนี่ยนะครับไปย่อยได้เลยนะครับคุณผู้ชมนะนี่ ย่อยไปเลยนะฮะแบบไม่ต้องใช้บั๊กย่อยด้วยนะครับผมนะแต่ถ้าบั๊กย่อยเนี่ย มันจะได้เยอะมากเลยมันอาจจะได้คูณสองขึ้นมาเลยนะครับสมมุติอ่าแว่นตานี่นะครับผมนะ ย่อยไปปุ๊บนี่ไง ไม่ได้เหล็กเลยนะครับผมโอ้ยแว่นตานี่ไม่ได้ใช้เหล็กนะครับผมโอเคงั้นเอาใหม่ เรามาย่อยไอ้นี่กันดีกว่า นี่เสื้อนะครับผมนะเสื้อว่ายน้ำนั่นเองนะครับผมนะเอาย่อยไปอันหนึ่งปุ๊บ นี่ไงเราจะได้มาฟรีหนึ่งร้อยเหล็กนะครับผมมันก็จะ ไวกว่าไปเผาใช้เวลาเผาแล้วก็ใช้เวลาไปขุดนะครับผมมันจะไวกว่านะครับเออแบบนี้จะดีกว่าสำหรับคนที่ขี้เกียจไปขุดเหล็กนะครับผมนะอ่ะ มาทีนี้เรามาลองใช้วิธีบั๊กย่อยนะครับผมที่บางเครื่องก็ทำได้บางเครื่องก็ทำไม่ได้ถ้ากูก็งงกับเกมนี้เหมือนกันนะฮะโอเคมา เราจะใส่ไอ้นี่เข้าไปซีเมนต์เข้าไปนะครับผมแล้วก็กดที่ซีเมนต์นะครับผมแล้วก็ กดไปที่นี่เสื้ออันนี้นะครับผมแล้วก็กดย่อยข้างล่างปุ๊บบางคนกดไม่ได้ครับผมข้างล่างก็แสดงว่าย่อยแบบนี้ไม่ได้นะครับผมนะอันนี้คือจะเป็นบั๊กย่อยนะครับผมนี่ไง เราก็จะได้เหล็กมาพันหนึ่งเลยเห็นปะ เออแล้วก็โพลิเมอร์มหาศาลมากนะครับ โอ้โหแล้วก็นี่ไง ได้มา จากหนึ่งร้อยนะครับกลายเป็น หนึ่งพัน นะฮะก็คิดเอาอะนะครับผมเออเห็นป่ะ เนี่ย มันขี้โกงวิธีเนี้ยนะครับคุณผู้ชมบอกให้ อ่ะ แต่วันนี้เราจะไม่ใช้วิธีนั้นกันเนาะคุณผู้ชมบอกกันแล้ว เราจะนี่เลย ใช้วิธีการย่อยแบบปกตินะครับผมนะแบบว่า ทุกเครื่องก็สามารถทำได้นะครับคุณผู้ชมนี่ที่เกมมันมีมาให้นะครับผม อ่าทั้งหมดนี้เราจะได้เหล็กเท่าไหร่เอ่ยนะครับผมเดี๋ยวมา รอดูกันนะครับโอเคไอ้โพลิเมอร์นี่ <laughs> ไม่อยากยุ่งกับมันเท่าไหร่เออแป๊บนึงมันเริ่มเยอะแล้วนะครับนี่ไง ย่อยไปเลยนะครับผม อ่าส่วนมากโพลิเมอร์แล้วก็เหล็กเนี่ยจะได้จากธนูเหล็กนะครับผมเยอะมากๆ โอเค ตอนนี้เราย่อยไปหมดแล้วผมก็ได้มา สองพัน เหล็กนะครับผมนะ ภายในไม่กี่สิบนาทีเองนะครับผมไม่ถึงห้านาทีด้วยซ้ำนะครับเราที่เราไปปั๊มมานะครับคุณผู้ชมแล้วก็เอามาย่อยถ้าใครสร้างบ้านตรงเสาเขียวเนี่ย มีโอกาสแบบว่าฟาร์มได้เยอะกว่านี้มากครับผมเพราะว่ามันจะประหยัดเวลามากนะครับผมนะจากการบินไปเสาเขียวบินมาบ้านนะครับผมทำการย่อยนะครับแค่นี้เองบ้านติดเสาเขียวนี่ดีที่สุดแล้วนะครับคุณผู้ชมนะ อ่านี่เลยเราก็จะได้เหล็กมา สองพัน อย่างนี้นะครับผมเป็นไงล่ะ แบบไม่ต้องใช้บั๊กย่อยนะครับคุณผู้ชมส่วนวิธีนี้นะครับผมผมเอามาจากไหนนะครับผมคือ ผมเอามาตั้งแต่ตั้งแต่ ตั้งแต่ผมยังไม่รู้จักบั๊กย่อยนะครับคุณผู้ชมนะเออตั้งแต่ผมเล่นแรกๆในเครื่อง Android นู่นผมก็ใช้วิธีนี้ในการหาเหล็กนะครับคุณผู้ชมนะแล้วก็โพลิเมอร์นะครับคุณผู้ชม โอเคครับผมเดี๋ยวสำหรับวันนี้นะครับผมพอทุกคนรู้กันแล้วเนี่ยนะครับผมผมก็ขอตัวลากันไปก่อนเลยแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ part หน้าแล้วกันนะครับผมนะสำหรับวันนี้ก็มาบอกเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับผมสำหรับการฟาร์มเหล็กที่เกมนี้นะครับแบบ easy สบายจิ๊บๆนะครับได้ทั้งโพลิเมอร์ได้ทั้งเหล็กนะครับผมแบบไม่ต้องใช้บั๊กย่อยนะครับคุณผู้ชมนะคราวนี้ก็ไม่ต้องไปปวดหัวกับว่า พี่ผมกดไม่ได้ผมกดย่อยข้างล่างไม่ได้นะครับผมเออแสดงมันไม่ได้แล้วนะครับเราก็ใช้วิธีนี้เอาเนาะก็สร้างบ้านใกล้เสาเขียวไว้เลยนะครับคุณผู้ชมโอเคผมและสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณขอบคุณ <laughs> ขอบคุณขอบคุณ ก็ขอบคุณสำหรับการ รับชมนะครับคุณผู้ชมนะโอเค มาเดี๋ยวเรามาดูแปลงผักกันหน่อยสิแม่งไม่ได้กินเลยโอ้โหนะครับผมมันจะตายห่าอยู่แล้วไม่มีไอ้นี่ไม่มีปุ๋ยให้มันแป๊บนึง ปุ๋ยเราไม่มี ด้วงเราก็ยังไม่ได้จับมาขี้หน่อยไอ้หมา หมาขี้หน่อยหมา เฮ้ยถ้าไม่มีตัวอะไรขี้ตัวนี้คือผักจะตายเนี่ย ขี้ออกมา ขี้ออกมาไอ้นุก ไม่มีตัวไหน ไม่มีตัวไหนอึออกมาเลย เราจะเอาปุ๋ยจากไหนละทีนี้คุณผู้ชมวิ่งหาเลย จากไอสัตว์พวกตัวใหญ่ๆพวกนี้น่าจะมีปุ๋ยนะ โอเค โอ้โหไม่มีปุ๋ยเลยนะครับ เนี่ย ตายแล้ว โอเค เดี๋ยวสำหรับวันนี้นะครับผม ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วแหละครับผม โอเค ขอบคุณครับผมที่ติดตามรับชมฮะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ part หน้าเลยกันนะครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ โอ้โห ขอไปหาขี้ไดโนเสาร์ก่อนแล้วกันนะครับ ผักจะผักจะ